นี้ถึงเวลาทำการแสดงของทีมงานเสียงอิสานแล้วนะครับ บ้านพักเสียงอิสาน บ้านเลขที่ 5 5 5 บ้านหนองใส ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ร่วมกับวงเจริญเอนเตอร์เทนเมนต์ ขนมปังโกลเบต อิ่มคุ้มเต็มคำ บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ เพียวริสต้า คอลลาเจน ปลาร้านัวคู่ครัวเสียงอิสาน ปลาร้านัวตัวแม่ โดยคุณแม่นกน้อย อุไรพร ขอจูงมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานเสียงอิสานได้ ณ โอกาสนี้ เชิญครับ องค์การพินทุนาถัง อุปปันนัง พรหมโนจะ อินโท พิฆเนโต มหาเทโว อาหังวันทามิสัพพทา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยัง ประสิทธิเม ข้าพระพุทธเจ้า ขออัญเชิญองค์พระพิฆเนศวรจอมเทพ ผู้ประทานพรแห่งความสำเร็จ ขอพระองค์จงเสด็จมารักษาปวงข้าพเจ้า หมอลำคณะเสียงอิสาน ขอสรรพกิจทั้งปวงจงสำเร็จ อุบัติเหตุเภทภัยอย่าได้มีมา ขอพระองค์ทรงเมตตา ประทานโชคอันอุดม แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายและท่านผู้ชม จงร่ำรวยพูนผลสวัสดีเทอญ
โอมว่าคณะสีสิจาตาโอมว่าเทียรนาดาดิสิโยถวย
ด้วยศรัทธาองค์ศรีคเนศองค์ไทยถวย
จงอำนวยประสิทธิพรบวรกา ว่าข้าสิเสริญ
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 โอมคเน สายา
โอ้จอมปราสาทและสิ่ง มันดลใจ ระลึกพระไม แก่นแก้วงานศิลป์ องค์พิฆเนศลูกกลมเกตยนต์ นาฏยศิลปิน ขอบูชา ระลึกคุณ สิกล่าวบูชาความแล้วสิว่าโอมศรีคเนสายานมา โอมศรีคเนสายานมา โอมศรีคเนสายานมา
มีวาจิตาน้องขึ้นความใดดีสุอย่างก่อนต่างๆให้ดีเลิศล้ำสุกรรมสุเนียวให้เพื่อแถวทวีพูนเพิ่มเกื้อหนุนกูลก่อให้องค์พ่อพิฆเนศขอจงช่วยดล
ประสิทธิผลเสียงอีสานมาดานสืบต่อแต่แม่แต่พ่อสืบกันมาถึงคราวลูกหลานจึงตั้งพระจีขอบาร มีมิ่งสีกราบกราน เสียงอีสานลูกหลานทุกคนน้อมลงกราบกราน บูชาบทธรรมานพิฆเนศน้อมลงด้วยใจผ่องใสด้วยถ้อยวจี จะดีใดๆ ยอดถวยกล้วยพระกร ยกมือวันทา ศาสตร์ศิลป์อินอ่อนอำนวยพรตามวาทา บัดนี้สิจาเผยวจีศรัทธาองค์ น้อมอนงใจภักดีว่าถวยกวยก่อนลง ระลึกคงยงศรัทธาองค์ศรีคเนศ เจียระไนได้ฝ่ายกวยพรละอ่อนแอน ถวยทั่วแดนศรัทธาแสนแดนโลกา พิฆเนศวร วรองค์ทรงเมตตา ต่อศิลปะ ศิลปะ ทัศนายน